สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT SHARED นะครับ แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ quizizz dot com ด้วย วันนี้เราจะมาอัปเดตแล้วก็มาทดลองนะครับ ข้อคำถามรูปแบบใหม่ของ Quizizz นั่นก็คือแบบ Poll แบบ Open Ended แล้วก็แบบ Fill in the Blank นะครับ ซึ่งเราจะไปดูกันว่าแต่ละอันนะครับ แต่ละรูปแบบเนี่ยจะมีความสามารถอย่างไร แล้วถ้าเกิดเรานำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ไม่ว่าจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนจริง ๆ หรือจัดการเรียนการสอนแบบถ่ายทอดสดเนี่ย เราจะประยุกต์ใช้ได้อย่างไรนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยครับ ต้องบอกว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับ อาจจะไม่ได้พูดถึงความสามารถของ Quizizz ไม่ได้พาไปเรียนรู้ถึงวิธีการสมัครนะครับ เพราะว่ามั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยรู้จักเว็บไซต์นี้กันดีอยู่แล้ว แต่จะพาไปทดลองสร้างข้อคำถามแต่ละรูปแบบ แล้วก็พาไปทดลองเล่นเพื่อเป็นข้อมูลดีๆนะครับ ที่จะให้ทุกท่านเนี่ยตัดสินใจว่าจะนำเครื่องมือนี้ไปใช้หรือเปล่านะครับ เมื่อเราเข้าระบบมาแล้วนะครับ เราก็จะกดไปที่ปุ่มที่เขียนว่า create a new quiz นะครับ ซึ่งอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะกรอกนะครับ name this quiz ผมจะพิมพ์ว่า ที ดี เอส สอง แล้วก็เลือกเป็นคอมพิวเตอร์ก็แล้วกันนะครับ แล้วกด next นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเริ่มต้นสร้างข้อคำถามแบบง่ายๆก่อนก็คือแบบ multiple choice ที่มีคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวนะครับ ผมจะลองพิมพ์แค่ สิบ บวก สิบ นะครับ แล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับก็เฉลยเป็น ยี่สิบ นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใส่นะครับรูปแบบของทางสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้ด้วยนะครับ มีการ add รูปภาพหรือ add audio ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการปรับตั้งค่าเวลาตรงนี้ทุกท่านน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ แต่บางครั้งนะครับถึงแม้ว่าเราจะทราบและเคยใช้เป็นอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เว็บไซต์เหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Quizizz Kahoot Socrative Quizlet Quiz Show Serventi Quiz Show เอ่อ Quizalize นะครับ และอื่นๆอีกมากมายเนี่ยเขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครได้เข้าไปใช้ เข้าไปเจอก็สามารถที่จะแบ่งข้อมูลดีๆ มาให้กับเพื่อนๆ หรือว่าจะพิมพ์มาบอก TEAChdent Share เพื่อให้เป็น กระบอกเสียงในการที่จะประชาสัมพันธ์ หรือว่าแจ้งข่าวให้กับเพื่อนครูก็ได้นะครับ ไปดูข้อที่สองครับ ผมจะลองแทรกแบบ checkbox นะครับ แบบ checkbox เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างจะชอบมากๆเลยนะครับ เป็นข้อคำถามคล้ายกับ multiple choice ก็จริง แต่ว่ามีคำตอบ เราสามารถที่จะเลือกนะครับ หรือกำหนดให้มีคำตอบที่ถูกต้องมากกว่าหนึ่งคำตอบได้นะครับ และเวลานักเรียนจะตอบหรือผู้เล่นจะตอบเนี่ย ถ้าข้อไหนที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องทั้งหมดเนี่ย ก็จะต้องเลือกให้ถูกทุกอันแล้วกด submit นะครับ ถึงจะถูก ถ้าเกิดมีถูกสามข้อ แล้วเราเลือกถูกแค่สองข้อเนี่ย ก็จะไม่ได้คะแนนในข้อนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมถามว่าอะไรบวกกันแล้วได้สิบ ห้าบวกห้า แปดบวกสอง เจ็ดบวกสาม สิบบวกสิบ ถ้าเกิดข้อนี้เด็กๆจะถูกเด็กๆก็ต้องตอบห้าบวกห้า แปดบวกสอง และเจ็ดบวกสาม สามข้อนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะต้องติ๊กถูกสามอัน ซึ่งลืมไม่ได้เลยตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Save นะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูรูปแบบของข้อคำถามแบบ fill in the blank ว่างนะครับ fill in the blank นะครับ ก็คือการเติมนะครับคำในช่องว่าง ผมจะลองถามว่า จงเติมคำที่หายไป teachdent จุดๆๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ใส่ด้านบนตรงนี้นะครับ answer นะครับ ผมจะใส่เป็นคำว่า share นะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับที่เขียนว่า alternative ก็คือตัวลวงนะครับ หรือว่าทางเลือกเพิ่มเติม ผมก็จะเพิ่มสักสองอันนะครับ ใส่คำว่า shop กับคำว่า show ตรงนี้นะครับ ซึ่งที่ถูกต้องก็จะเห็นคำว่า answer และมีดอกจันตรงนี้ นะครับ เราจะต้องใส่นะครับ จริงๆแล้วไอ้ตัวสองตัวนี้จะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็กด save นะครับ อันนี้คือแบบ fill in the blank นะครับ ต่อไปไปดูแบบโพลกันบ้างครับ แบบโพลเนี่ยถ้าเกิดมองผิวเผินเนี่ยจะคล้ายกันกับ multiple choice หรือแบบ check box นะครับ แต่ว่า มีข้อแตกต่างอยู่ตรงที่ว่านะครับ มันจะ ไม่มีช่องให้เราติ๊กว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิด เพราะว่าโพลเนี่ยเป็นเพียงแค่การสำรวจข้อมูลเท่านั้นนะครับ ซึ่งเวลาที่ คุณครูจะจัดกิจกรรมอะไรให้นักเรียนเนี่ยอาจจะใช้ความสามารถจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วมันก็จะมีคำว่า allow multiple selection นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเรากดติ๊กตรงนี้เนี่ยเด็กๆสามารถที่จะเลือกได้ มากกว่าหนึ่งคำตอบได้นะครับ เลือกได้มากกว่าหนึ่งคำตอบนะครับ ผมก็จะกด save ไปนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ต่อไปไปดูอันสุดท้ายบ้างครับ ก็คือแบบ open ended ก็คือคำถามปลายเปิดนะครับ ผมลอง ถามว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ TeachDent Share บ้างนะครับ ผมก็จะใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Save นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อคำถามที่เราสร้างกันทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นพร้อมๆกันนะครับ ผมก็จะกด Finish Quiz นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเลือกเป็นเอาสักเกรด สี่ ก็พอนะครับ แล้วก็กด Save นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราจะกดลอง อ่า เราจะลองกดนะครับ กดลองอะไรนะครับ พูดแบบ มั่วละนะครับ กด Play Live นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเลือกเป็นแบบคลาสสิกกันแล้วกันนะครับ แล้วกด Host Game นะครับ กด Host Game นะครับ เพื่อที่จะเริ่มต้นเล่นเกมนะครับ คนที่จะเข้ามาเล่นเกมนะครับ ก็จะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ join my quiz dot com นะครับ ผมก็จะ copy มาแล้วก็ใช้เบราว์เซอร์อีกอันหนึ่งกันแล้วกันนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ รหัสคือนะครับ หกห้าหนึ่งห้าสองสอง นะครับ หกห้าหนึ่งห้าสองสอง นะครับ แล้วกด join นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ชื่อนะครับ สมมุติผมลองใส่เป็น ดุกนะครับ แล้วกด start นะครับ แล้วก็รอนะครับ ให้ คุณครูหรือว่าแอดมินนะครับ กดเริ่มเกมนะครับ ปึ๊บนะครับไปเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นเกมพร้อมๆกันนะครับ ทั้งห้าคำถามนะครับ โอเคนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ อ่า ข้อนี้มาถึงเจอเป็นแบบ checkbox เลยนะครับ เอาข้อนี้ อันนี้ข้อนี้ธรรมดานะครับ ไม่ใช่แบบ checkbox คือแบบ multiple choice นะครับ ที่ถามว่า สิบบวกสิบ เท่ากับเท่าไหร่คำตอบก็คือ ยี่สิบ พอดีผมไม่ได้กดให้มัน random มันก็จะเลยจะต้องเรียงไปเรื่อยๆนะครับ ข้อดีของ Quizizz เนี่ย อย่างที่เราทราบกันดีก็คือว่า บนหน้าจอของผู้เล่น บนหน้าจอของผู้เล่น จะมีทั้งคำถามและคำตอบนะครับ จะมีทั้งคำถามและคำตอบ คุณติดตาม TeachDent Share ที่ใดบ้างนะครับ ผมจะ อ่า อันนี้ผมลืมติ๊กนะครับ ก็เลยได้เก็บข้อมูลแค่นี้นะครับ อะไรบวกกันแล้วได้สิบนะครับ ก็จะเลือกอัน นี้ไม่ใช่แล้วนะครับแปดบวกสอง ห้าบวกห้า เจ็ดบวกสามนะครับ แล้วก็กดปุ่ม submit อ่า ข้อนี้ถูกนะครับ อันนี้เป็นแบบ checkbox นะครับ ต่อไปไปดูข้อที่สี่กันบ้างครับ ข้อที่สี่ก็คือเป็นแบบคำถามปลายเปิดหรือว่า open ended นะครับ อยากรู้อะไรเกี่ยวกับ TeachDent Share บ้างนะครับ ติดตามที่ไหนได้บ้างนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ผมก็กด submit นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งข้อนะครับ อ่า เมื่อกี้บอกว่ามันไม่ได้ random อยู่ดีมัน random ให้เฉยเลยนะครับ จงเติมคำที่หายไปนะครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่าแชร์นะครับ ถ้าเกิดถูกก็ต้องเป็นแบบนี้แล้วกด submit นะครับ อ่า ปรากฏว่าถูกต้องนะครับ ระบบสามารถตรวจคำได้ชัดเจนเลยนะครับผม ในส่วนของหลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่านะครับ มันสามารถที่จะตรวจนะครับ ข้อคำถาม ที่เป็นแบบ fill in the blank หรือว่าเติมคำในช่องว่างเนี่ย เป็นภาษาไทยได้ไหมนะครับ เป็นภาษาไทยได้ไหมคำตอบคือ ทุกท่านต้องไปลองเองครับ ทุกท่านต้องไปลองเอง และนั่นก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ก็คือพามาทดลองเล่นนะครับ รูปแบบข้อคำถามในเว็บไซต์ quizizz dot com เร็วๆนี้ TeachDent Share จะสร้างข้อคำถามขึ้นมาชุดหนึ่งครับ ที่จะให้แฟนเพจทั้ง TeachDent Share แล้วก็ Teachdent Story ได้มาร่วมสนุกในการตอบคำถามเพื่อชิงของรางวัลนะครับ แต่ตอนนี้ขออุบไว้ก่อนแหละ จริงๆแล้วทุกท่านก็รู้แล้วนะครับ ว่ามันคือเสื้อ TeachDent Share นะครับ แต่จะบอกเลยว่าหนึ่งลายนะครับ มีแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับหนึ่งลายมีแค่หนึ่งตัวเท่านั้น อ่า พวกเราทำมาประมาณสิบกว่าตัวนะครับ เดี๋ยวก็จะทยอยแจกหารูปแบบในการกิจกรรมมาให้ท่านได้ร่วมสนุกกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ แวะเวียนเข้ามาร่วมสนุกกับ TeachDent Share ในการเล่นเกมตอบคำถามนะครับ เกี่ยวกับเครื่องมือทางการศึกษาและข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ TeachDent Share หรือว่าแฟนพันธุ์แท้ TeachDent Share นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมที่มากกว่านี้ แนะนำให้ทดลองด้วยตนเองนะครับ แล้วทดลองเป็นยังไงก็สามารถที่จะคุยมาแลกเปลี่ยนกันได้ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ TeachDent Share ทุกๆช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ของ TeachDent Share นะครับ ขอให้ท่านมีความสุขกับการเรียนรู้ครับ สวัสดีครับ